ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับบทส่งท้ายนะครับปี 2 เล่มที่ 5 นะก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมขออภัยก่อนเลยนะครับก็คือที่หายไปเนี่ยงานเยอะจริงๆนะครับก็เลยไม่มีเวลาทำจริงๆหลังจากที่การสอบเสร็จสิ้นลงนะครับมีเพียงห้องโฮริกิตะเท่านั้นที่ไล่เพื่อนออกโดยได้150 class point นะครับในขณะที่ห้องอื่นเนี่ยได้เพียง50 class point เท่านั้นตอนนี้ห้องของโฮริกิตะไปเป็นห้อง B แล้วไอโนโคจินะครับได้ไปหาอาจารย์ชบาชิระที่นัดกันไว้เธอบอกว่าอย่างที่เธอเคยบอกไปนะครับเธอเคยสอบพิเศษนี้มาก่อนเธอเล่าว่าวันนั้นนะครับห้อง B ของเธอนั้นแต้มห่างจากห้อง A เพียง73คะแนนเท่านั้นเธอบอกว่าในการสอบนั้นนะครับข้อที่5เหมือนกันทุกประการกับตอนนี้ตอนแรกนะครับห้องเธอนั้นไม่เห็นด้วยเหมือนกันแต่ถ้าคิดว่าห้อง A ไล่คนออกนะครับจะมีระยะห่างถึง173แต้มเนี่ยก็จะยากที่จะไล่ตามทันเหมือนกันสรุปนะครับห้องของเธอนั้นโหวตที่จะไล่คนออกนะครับในห้องนะครับยากที่จะตัดสินใจว่าจะไล่ใครออกจนมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเธออธิบายว่านิสัยเหมือนเอาฮิราตะกับอิเคะเนี่ยมาฟิวชั่นกันนะครับเขาบอกว่าให้โหวตไล่เขาออกนั่นเองแต่ว่าการโหวตนะครับกลับไม่เป็นเอกฉันท์เธอบอกว่าสำหรับเธอแล้วนะครับนักเรียนคนนั้นเป็นทั้งเพื่อนนะครับคนสำคัญคนรักของเธอแล้วก็สำคัญมากกว่าใครๆนะครับเธอเป็นคนโหวตคัดค้านนั่นเองแต่ไอโนโคจินะครับก็ถามไปว่าเพื่อนทั้งห้องเนี่ยน่าจะโหวตไล่เธอนะครับแต่ทำไมถึงไม่โดนไล่ออกเธอก็เลยเอ่ยขึ้นมานะครับว่าแน่นอนนะครับว่าผู้ชายคนนั้นปกป้องเธอแล้วเธอก็ปกป้องเขาเช่นกันสรุปนะครับก็คือเวลาหมด5ชั่วโมงนะและเสียแต้มห้อง300ห้อง A นั้นนะครับได้150กลายเป็นระยะห่างเนี่ยเท่ากับ523แต้มซึ่งทำยังไงก็ตามไม่ทันแน่นอนนะครับเพราะเป็นช่วงท้ายแล้วหลังจากการสอบจบนะครับความสัมพันธ์ของเธอกับเขาเนี่ยก็พลอยจบลงไปด้วยหลังจากนั้นนะครับเธอก็ไม่เคยเห็นผู้ชายคนนั้นอีกเลยไม่รู้ด้วยนะครับว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนเธอยังคงกลุ้มใจอยู่นะครับว่าเธอควรทำอย่างไรดีตอนนั้นไอโนโคจินะครับบอกว่าถ้าเธอโหวตคัดค้านจนใกล้หมดเวลาเนี่ยยังไงห้องก็ต้องเปลี่ยนมาโหวตคัดค้านแต่ไอโนโคจิบอกว่าระยะห่าง173แต้มเนี่ยไม่แน่ใจนะว่าจะตามทันเหมือนกันอาจารย์นะครับก็เลยบ่นพึมพำนะว่าถ้าในตอนนั้นเนี่ยมีนักเรียนแบบไอโนโคจิในห้องด้วยก็คงจะนะครับแต่ว่าเธอนะครับก็หยุดพูดนะและเปลี่ยนเรื่องนะครับไปถามไอโนโคจิว่าสุกุระเนี่ยเป็นคนใกล้ตัวและยังมีความรู้สึกที่พิเศษกับเขาด้วยเธอถามว่าไม่มีทางที่จะช่วยซากุระเลยเหรอเขาบอกว่าไม่มีทางเลือกนะครับเลยต้องดูจาก OA เท่านั้นเพราะถ้าเลือกที่จะไล่คุชิดะออกนะครับแน่นอนว่าโฮริกิตะยังไงก็ไม่ยอมนะครับถ้าเป็นเธอนะครับเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถตัดใครออกได้โดยไร้ความลังเลแบบไอโนโคจินะครับเธอบอกว่าเธอจะแนะนำนะครับทำให้ห้องไปเป็นห้อง A ให้ได้หลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ก็แยกย้ายนะครับก็จบไปแล้วนะครับสรุปนะครับบทส่งท้ายนะครับของปี 2 เล่มที่ 5 นะครับก็เล่มนี้จบลงแล้วนะครับก็ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ